ตลาดน่านยังคึกคัก ฉลองเทศกาลตรุษจีนปี 2565 ในเขตเทศบาลเมืองน่าน ปักหมุดเมืองน่าน สนับสนุนข่าวโดย กิติชัยพาณิชย์น่าน ซื้อสินค้าดีราคาถูกใจ ตรงมาที่ห้างใหญ่ใจกลางเมืองน่าน กิติชัยพาณิชย์น่าน โทรศัพท์ 085-626-4440 กิติชัยพาณิชย์น่าน เป็นอีกหนึ่งปีที่คนไทยเชื้อสายจีน ได้เฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน หรือปีใหม่จีน ซึ่งปีนี้ตรงกับวันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นหนึ่งเทศกาลที่สำคัญที่สุดของชาวจีน ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีน ชาวจีนทุกคนให้ความสำคัญกับวันนี้อย่างมาก มีการหยุดงานเป็นเวลายาว ในวันตรุษจีน หน่วยงานร้านค้าต่างๆ จะหยุดงานเป็นเวลา 3-4 วัน เพื่อตระเตรียมจัดงานปีใหม่ มีการทำความสะอาดบ้านเรือนผ่านปีใหม่อย่างสะอาดสดใส ร้านค้าห้างสรรพสินค้าต่างเต็มไปด้วยผู้คนมาจับจ่ายใช้สอย ซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้แก่เด็ก ซื้อของขวัญให้แก่ญาติสนิทมิตรสหาย ซื้อบัตรอวยพรในโอกาสมงคล ในตลาดคราคร่ำไปด้วยผู้คนที่มาซื้อปลา เนื้อสัตว์ เป็ดไก่ ผลไม้ ทุกคนต่างดูแจ่มใส มีความสุขเล่นพลุประทัดอย่างรื่นเริง จังหวัดน่านก็เช่นกัน ชาวจีนยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวันตรุษจีนเสมอมา ตลาดเช้าตั้งกิจนุสรณ์สี่แยกอุดมเภสัช สี่แยกประตูน้ำเข้ม ถนนสุมนเทวราช ธนาคารกรุงไทย เป็นย่านธุรกิจพี่น้องชาวจีนดั้งเดิม ชุมชนหัวเวียงใต้ สี่แยกร้านกิติชัย หรือสี่แยกอมรศรี หน้าธกส.น่าน ตลาดบน สี่แยกสายสวรรค์ สี่แยกปั๊มเชล ล้วนแล้วแต่เป็นพื้นที่ค้าขายของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนทั้งสิ้น เอกเอเชีย สิริไพศาล แสงประจักษ์ ปักหมุดเมืองน่าน รายงาน
เอ๊ะเอ๊ะมองอะไรนั้นเห็นจ้องมองอยู่นานเห็นยืนอยู่อย่างนั้นฉันไม่เข้าใจ หรือฉันมันอาจจะมวยมวยแล้วมีอะไรมวยแล้วมันผิดใช่ไหมมองกันแบบนี้ เกิดคำถามอยากรู้กันมากมายฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยได้อย่างนี้ก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจไม่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไมดีก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจไม่ชอบใใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวย拜托他错，不要来侮辱我的美，我不是你的 style，为何天天缠着我？他错，不要来侮辱我的美，但要是你喜欢我，就快点大声说出来。เอ๊ะเอ๊ะมองอยู่อย่างนั้นเห็นแล้วไม่เข้าใจ มวยแล้วมันผิดตรงไหนดูกันให้ดี ชักชักดูไม่ค่อยสวย ฉันก็ไม่เข้าใจ มวยแล้วมันผิดใช่ไหม มองกันแบบนี้ เกิดคำถามอยากรู้กันมากมาย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยได้อย่างนี้ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไมดี ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวย จะมวยแล้วทำไม ก็มวยแล้วเป็นไง จะมวยแล้วทำไม